คือมันมี ad ตัวหนึ่งเดี๋ยวให้พี่ต๊ะเล่านะภาพให้ดูก่อนเลยแล้วกันเมื่อวานเนี่ย
อืม เออ เออ
drama หนักเลยเพราะว่าพอมีเคสนี้เกิดขึ้นมีคนแคปนัก
<chuckles> เออเออ เออ
นี่ไงแคปทันอเมริกาไง
นักแคปนักแคปทันนักแคปทันเออ
นักแคปในตำนานไง อาเขาเอาไปโพสต์ลงว่าฮะอย่างงี้ก็ได้เหรอก็คือมี
<chuckles> เออ <chuckles>
โฆษณาบอกว่าโดน hack เงินหายต้องมาซื้อประกันใช่ไหมหมดห่วงเพราะว่าจะมีประกันคุ้มครองเงินสด100,000เพียงการจ่าย299บาทต่อปีก็เป็นข้อเสนอพิเศษที่อยู่ในแอป
เออ ค่ะ เออ
K Plus
ใช่
ทีนี้เรื่องนี้ก็เดือดกันมากว่าอะ มันเป็นหน้าที่ธนาคารอยู่แล้วที่มันจะป้องกันไม่ใช่เหรอไม่ใช่ว่าเราต้องไปซื้อประกันเราถึงได้วงเงินคุ้มครอง100,000อันนี้ก็เป็น product จริงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาชี้แจงยังไงพี่ต๊ะ
<chuckles> อะ เออ ถูกค่ะ เออ คือ drama มันหนักตรงที่ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกจากธนาคารไงแล้วอยู่ๆคุณก็จะมาอะไรนะ
อืม
ขายประกันเพื่อจะคุ้มครองเงินหายอีกอย่างเงี้ยไหมก็เลยดรา
อืม
ม่าหนักเขาชี้แจงแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นแคมเปญที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่ 11ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วแต่พอมันมีประเด็นเรื่องของการโดนดูดเงินจากธนาคารมีผู้เสียหายหลายหมื่นคนเนี่ยมันประเหมาะมาเจอกันพอดีค่ะนะคะความเดือดร้อนเนี่ยเกิดขึ้นประมาณวันที่17เนี่ย17
อืม อืม
18ช่วงเสาร์อาทิตย์ใช่ปะที่เริ่มมีข่าวเนี่ย
อืม
ธนาคารก็เลยระงับแล้วค่ะ ระงับการโฆษณาผลิตภัณฑ์ไอ้ประกันเงินถูกแฮ็กนี่แหละค่ะส่วนประกันของเขาเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเขาเนี่ยคุ้มครอง3รูปแบบนะไม่ได้คุ้มครองการถูกดูดเงินจากบัญชีอย่างเดียวเขาบอกว่าคุ้มครองทั้งผู้ซื้อสินค้าออนไลน์
อืม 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 อา
กรณีที่ซื้อไปแล้ว ผู้ส่งสินค้าไม่ส่งสินค้าภายใน7วัน นับจากวันที่จัดแจ้งจัดส่งอันนี้คือคุ้มครองวันที่จัดส่งนะคะ
อืม อืม
คุ้มครองกรณีที่ซื้อสินค้าแล้วได้สินค้าไม่ครบตามรายการที่สั่งซื้อหรือสินค้าเสียหายทางกายภาพมีการแตกมีการเปียกอะไรอย่างนี้แล้วก็สินค้าไม่ตรงปกก็คือสินค้าไม่เป็นไปตามโฆษณาอันนี้คือที่คุ้มครอง
เข้าใจแล้ว อืม
2 คุ้มครองผู้ขายจากการถูกหลอกเพราะบางทีนะผู้ขายเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้มันมีเก็บเงินปลายทางอะผู้ขายถูกหลอกส่งมาแล้ว
อืม ก็ถูกหลอกเหมือนกัน COD
ลูกค้าไม่รับอะไรประมาณนี้ไงเอ
เยอะด้วยนะเยอะด้วยเยอะด้วยเคสนี้เยอะมาก
อใช่อันนี้ก็